สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง ทวิกกี้ ปีกลาง ได้รับเกียรติจากนางแบบชื่อคุณอะไรครับเนี่ย
พระคมลค่ะ
คุณภัคมลมาจากที่ไหนครับ
กำนันแมน
ซอยกำนันแม้น
มันแถวนั้นเขาเรียกกำนันแมน
อ๋อ มันเป็น
ศาลธนบุรี29
อ๋อ ธนบุรี29
อ่า
เขาเรียกอะไรนะคลองสานหรืออะไร
ฮะ
สารธนบุรี
จ้ะ
มันเป็นซอยหรือเป็นอะไร
เป็นซอย
อ๋อเป็นซอยเป้าหมายที่ช่างอยากจะตัดก็คือจะเปิดหูกลางใบหูนะ
เออเอาแบบ เสยนะคะ
จ้าซื้อได้อยู่นะครับเปิดกลางใบหูนะผมจะตัดเสร็จแล้วเหลืออยู่แค่นี้
ค่ะ อ่า
ลูกสาวให้แบบช่างใหญ่ดูแล้วแหละ
อ๋อ
ได้แล้วก็ ข้างล่างก็จะมีรากไทรนะ ปีกลาง แล้ววันนี้นะครับช่างใหญ่จะดัดผมให้ลูกค้าด้วยนะก็ เดี๋ยวจะตัด2รอบนะรอบแรกจะตัด หาความยาวจะได้ม้วนง่ายๆนั่นเอง นะครับ ข้างหน้าเนี่ยก็ สั้นนะประมาณนี้แหละพอดีคิ้ว ผมจะตัดก่อน ความยาวประมาณ5นิ้วนะตัด ตรงๆนะ ตรงๆ แบ่งกันลายลงมา5นิ้วนะ ก้มลงครับ ยกขึ้น ขึ้น แล้วก็ตัด ยกขึ้นแล้วก็ตัด มายืนด้านซ้ายลูกค้านะยกขึ้นแล้วก็ตัด รวบผมขึ้นมาเลย ผมตัดใน ลักษณะ แนวนอนนะ ยกผมขึ้นแล้วก็ตัด ตัดปลายทิ้งๆไปก่อน ยกขึ้น พอ เดี๋ยวจะวางแกนนะครับเสยลงมาเลยนะครับ3แถว หวีลงมาเลย แล้วคุณลูกค้าดู YouTube ช่างใหญ่มานานยังครับเนี่ย
นานแล้วค่ะ หลายปีละ
หลายปีเลยเหรอ
จ้ะ
สนุกไหม
ก็ดูทุกวัน
แล้วทำไม พูดยังไงให้ลูกสาวพามาได้เนี่ย
<laughs> นั่งดูอยู่เขาถามว่าอยากไปป่ะล่ะ
อ๋อ แสดงว่าเขาเห็
เห็นดูทุกวัน
นดูทุกวันแล้ว ก็เลยเขาก็เลยสานฝันให้ใช่ไหม
อ่าใช่
ถ้าไม่ได้เขาก็มาไม่ถึงหรอกใช่ไหม
ใช่
ดีแล้วดีแล้ว ที่เดี๋ยวเรามา ตัดผมกันวางแกน มาดูช่างใหญ่จะขึ้นทรงนี้ก็เป็นการดัดผมนะใช้แกนขนาด ไม่เล็กไม่ใหญ่นะกลางๆได้ผมเยอะเลยทีนี้ผมจะตัดให้เหลืออยู่4 นิ้วนะ ผมจะ ยกผมขึ้นนะ ตัด4 นิ้วตัดเลย ตัดทิ้งอีกนะ วางเสย ก็อากาศ4 นิ้ว งมไปข้างหน้าตัด ด้านข้าง ด้านข้างก็ยก ใช้ลายอยู่นี่ ทีละแถว ยกขึ้นแล้วตัด หวีลงมา ตัดไปเรื่อย ตัด หวีมาเรื่อย แล้วก็ตัดกลับทีนี้ ด้านข้างเป็น2 นิ้วนะ ไม่ใช่3นะ ไกด์ไลน์อยู่นี่ครับ ข้อมูลครับ ข้อมูลนิดนึง ตัดกลับไปเรื่อย หมุนโดยใช้ไกด์ไลน์ ข้างบน ทีนี้เราก็เช็ค มีไม่มีก็เช็คตัด เชื่อม ตัดแนวตั้งเช็คแนวอะไร เช็คแนวนอน ตัดจากบนลงล่างนะ ง่ายๆ
แบบนี้ อันนี้คงเดิมนะไม่แหลกนะ
ตัด ยกขึ้นมาเลย90 องศาแล้วตัด ยกขึ้นมา ตัด เอาหน้ากากออกก่อน แล้วก็อะไรตัด สร้างกรอบใหม่ ลงมาแล้วก็ตัด ตัด ไปปลายออก บีลงมา นี่ด้านหน้า เลยคิ้วตัดเลย ตัดตรงๆเลย ตัดหากรอบทรง บีหากรอบทรงแล้วก็ตัด เชื่อมกับจอด้านข้าง ผู้ใหญ่ผมผู้ใหญ่ ที่ตัดบ่อยก็จะเป็นทรงทวิกกี้ กับทรงอะไรทรงเสย ถ้าเป็นผมผู้ชายก็ เรียกว่าเปิดข้างลากไซ ด้านข้างหวีมา หวีมา กลางใบหูแล้วก็ตัดเลย ดึงผมเท่าไหร่ 4-5 องศา หวีลงมา แล้วก็ตัด ครบหมดแล้วครับ ยกขึ้น90 องศาแล้วตัด ยกขึ้น90 องศาแล้วตัด ตัดปลายทิ้ง มันยาวไป ยาวไปก็ตัด ลบหัวลง ไกลลายอยู่นี่ตัดเท่าไกลลาย หวีลงมาหาอะไรกลางใบหูแล้วตัด ตัด เอาหน้ากากออกไปก่อน หวีหากลางใบหูแล้วตัด ตัด หวีลงมาเลย กลางใบหูแล้วตัด มันยาวก็ตัดทิ้ง เอาไกลลายข้างหน้ามาตัด หวีลงมาเล็มปลาย ตัด ตรวจดูจอนซ้ายขวาเท่ากันไหม จอนซ้ายขวาเท่ากันแล้ว ใกล้เคียง ข้างก็เช็คขึ้นมา เช็คทีละแถว ตรวจสอบ แถวที่3แล้วนะ เช็คมันเชื่อมหมดส่วนบน ยกขึ้น ตัด
ตรงที่อยู่กลาง คือ ถ้าที่เราเอาตรงสูงมันจะสูงสูงขึ้น
ใช้ทอยมีผมย้อน เราใช้อะไร เราใช้ ตอนถอดตัวเล็บไถทิ้ง ผมผู้หญิงผู้ชายก็ตัดแบบเนี้ยง่ายๆ นะ มีขนอ่อนก็ตัดทิ้ง จำความยาวของจรให้ได้ว่าความยาวของจร มันเท่าไหร่ จำให้ได้มันหนาจะมันหนาแล้วฟันปลาสับมันบางนิดนึง อยู่ได้หลายเดือนอยู่ เกือบปีอ่ะตัดดัดครั้งนี้ นี่ก็ได้ซอยกระสับให้บาง สับให้บาง สับให้บาง เข้าหัวลง วิปคัตติ้งเข้าไป ให้มันบางผิวหน่อยมันหนาไป นะเราต้องตัด2จังหวะนะ ตัดครั้งแรกเพื่อเตรียมการดัดผมบางแกน ลงน้ำยาแล้วก็มาตัดคัตติ้ง ครั้งที่2นะเพื่ออะไรเอาจริง ให้มันสั้นกว่าเดิมหน่อย เห็นไหมช่างใหญ่ ตัดซอย ความยาว5 นิ้ว เพื่อเอาไว้ให้ช่างเขาม้วนเพื่อจะให้ม้วน แกนมันจะได้ไม่หลุดนะ พอผมหยิกแล้วหยิกทั้งหัวแล้วนี่เราก็อะไร ตัดให้เหลือแค่3 นิ้วด้านข้างหรือ2 นิ้ว ท้ายทอยครับมันเป็นเทคนิคนะ เป็นเทคนิคที่ช่างใหญ่เรียนมาจากครูบาอาจารย์
ด้านบน5 นิ้ว
ทีแรกตัด5 นิ้ว ตอนนี้เหลืออยู่4
ด้านข้างสอง
ด้านข้าง2ผมไม่ได้ยาวเท่ากันนะทั้งหัวนะ มาด้านข้างด้านล่าง2 นิ้ว ข้างบน3ยกขึ้นมาอีกก็ได้ ตรงไหนหนากระสับ ให้มันผิว นะ ซอย ขยาวออก สับให้บาง ตัวนี้นะก็ยกสับยกสับ ยกสับยกสับ ต้องออกกี่เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่อะไร อยู่ที่ใจเราไง จะให้เขาบางขนาดไหน เคลลิ่งออกเคลลิ่งเสร็จผมออก รูปทรงครับลูกค้า เปิดหูข้างนึงไว้ก่อนนะมีรากไซนิดหน่อย ก็ลุยกลางนะ
อ่า
เรียกเป็นทรงเสยก็ได้ทรง ทวิกี้ก็ไม่ได้ผิด รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ดีค่ะ
สบายหัว
<laughs> สบาย
โล่ง เป็นรูปเป็นทรงนะจากเมื่อกี้ไม่มีทรงเลย่เลย
<laughs> ใช ใช่
เมื่อกี้ที่มีแต่ความยาวกับความหนาเฉย เดี๋ยวเพิ่งใส่เพิ่งใส่ เดี๋ยวใจเย็นๆ ของลูกค้านี่เสยข้างไหน ข้างนี้ใช่ไหม
ไม่เคยเลย
เสยหลังบ้าน โอเค
เสยอย่างเดียว
Stroke cut stroke cut ซ้ำเข้าไปอีก
ถ้าฝั่งนี้แล้วหัวฝั่งนี้นะ
stroke cut
ที่ลองเช็คได้ไหมคะ
ทำให้มันบางผิวตัวไหนหนาก็ stroke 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 ผมใส่สเปรย์แข็งได้นะ
อืม
หรือจะใส่ไปแว็กอย่างเดียว ชอบแข็งๆไหม
ไม่
ชอบธรรมชาตินะ
แว็กก็แล้วกัน
อะไรนะ
ใส่แว็กก็พอ
โอเค ร้านกำเนิดซาลอนตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 วงเล็บซอยธนากาศนะ แขวงคลองถนนเขตสายไหมกทมนะครับ ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญ หาไม่ยากนะ ถ้าจะนั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่นะ BTS สายสีเขียวนะครับ ออกประตู 4 นะ ถ้าประตู 3 จะไปตลาดยิ่งเจริญนะ ถ้าประตู 4 จะเจอช่างใหญ่ จองคิวมาล่วงหน้าคิวเริ่มที่ 10 โมงเช้า ให้จองคิวด้วยตัวเองนะโทรศัพท์เข้ามาจะได้พูดคุยเรื่องคิวให้มันชัดเจน ลูกจองแม่ยกเลิกแม่จองยุกยกเลิก มั่วซั่วเลยทีนี้ ก็คุยกันให้ดีๆ จะไม่ปวดหัวไปโอเปอเรเตอร์ ใส่แว็กจัดทรงหน่อย ช่างใหญ่ตัดซอย 1,000 บาทต่อหนึ่งทรงนะช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube บางท่านก็ยังไม่เคย มาใช้บริการบางท่านก็ติดตาม YouTube ช่างใหญ่มา เนิ่นนานนะครับไม่เคยเจอกัน ช่างใหญ่สอนฟรีเฉพาะใน YouTube บอกต่อๆกันด้วยนะ ใส่แว็กจัดทรง ดึงมา เสยๆมาหลังบ้าน โกยมา ง่ายๆนะโกยมา เรียกว่าทรงเสยก็ได้ Laycut ก็ได้ทรงอะไรสวิกกี้ก็ได้ก็ไม่ได้ผิดนะ มาลูกผสมลูกครึ่งครึ่งลูก หลักการซอยก็เหมือนกัน เพิ่มเติมสวิกกี้มีหางแค่นั้นเองคว้านหูกับปิดหูแล้วก็ เปิดหูครึ่งหนึ่ง ถ้าจะดัดผม ก็ราคามีแต่ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะ ถ้าที่จอดรถอยู่ไหนที่จอดรถก็ จอดที่ตลาดยิ่งเจริญนั่งลิฟต์ข้ามฝั่งก็ได้หรือจอดที่ซอยพหลโยธิน 52 นะครับ แยก 3มันจะมีลานจอดรถสนุกเกอร์อยู่ ส่วนใหญ่ก็ใช้ลมเย็นนะเป่า เป่าเสร็จผมบอก ง่ายๆ ไม่ใดก็สวยมีทรงครับ ยิ่งใดก็ยิ่งสวยนี่ช่างใหญ่ใดเล่นๆนะไม่เอาจริงนะ เช่นแบบให้บัวเลยเข้ารูปเข้าทรงเฉยๆลูกค้าไม่เอาสเปรย์ใส่แว็กอย่างเดียว
นิดนึงก็ได้ตรงนี้
เนี่ย <laughs> อย่าแข็งอย่าแข็ง ชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจช่างใหญ่ด้วยนะ จะเรียนตัดผมก็สอบถามรายละเอียดเข้ามา รับสอนผมหญิงผมชายตัวต่อตัวนะ ไม่ได้สอนเป็นกลุ่มก้อนนะมันเยอะไปมันเหนื่อย เช็ดให้เป็นธรรมชาติ ไอ้เรื่องขีดมากขีดน้อยอยู่ที่เรานะเพราะลูกค้าอนุญาตให้ใส่แล้วก็ใส่ไปเลย จะใส่ตรงไหนก็ใส่ฉีดตรงไหนก็ฉีด ไม่มี limit นะ
พอแล้ว
ชีวิตเกิน150หลับตาไว้อย่าลืมตา อ้าวถึงเวลาลืมตาแล้ว เห็นไหมเห็นความทุยไหม นู่นถึง สะพานบรมราชชนนีอ่ะ ไปถึงนู่นนะ อะไรนะพระรามสอง
โอเค
เอาคุณลูกออกสื่อได้ไหมคุณลูก
ไม่
เอาเสียงเลยเอาเสียง เอาเสียงเอาวิจารณ์ทรงผมก่อนที่แม่จะมาตัดกับ หลังตัดเสร็จแล้วที่ ให้วิจารณ์ เสียงเฉยเสียงออกเสียงแนะนำตัวหน่อยชื่อ
ชื่อจินนี่นะคะ
เป็นคุณลูกที่พาคุณแม่มา
ใช่ค่ะเป็นคนลูกที่พาคุณแม่มาพอดีคุณแม่ติดตามอาจารย์จากช่อง YouTube ค่ะ มานานมากๆแต่ว่าอยู่ไกลบ้านแล้วนางก็แบบเออไว้ก่อนไว้ก่อนในนี้เราเห็นแบบว่านางชอบเรียกมาดูมาดูสิดูสิเขาตัดคนนี้หัวทุยมากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยสวยมากก็เลยนัดเลยค่ะแล้วก็พามาเลยค่ะ
ครับ แล้ว ก่อนตัดกับหลังตัดก่อนที่จะตัดซอยแล้วก็ ตัดซอยแล้วก็ดัดเสร็จแล้วเนี่ยเป็นไงบ้าง setting เข้าไป
โอ้ยสวยประทับใจสิประทับใจค่ะหมายถึงประทับใจนางมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่มีความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
อะไรครับ
สวย
สวยเหมือนในนางแบบที่ลูกสาวเอามาให้ดูไหม
ถูกใจ ไม่ ไม่เหมือนคนเดิมกลับมาแล้ว
เอ้าเหรอ แล้วทีแรกไม่ใช่คนเดิมเหรอ
<laughs> ที่มาไม่ใช่
ที่มาไม่ใช่ที่มานี่ ไม่มีทรงเลยใช่ไหม
ใช่
กระเซาะกระเซิงตอนนี้ก็สบายสบายแล้วอยู่ได้ยาวๆไปเลยนะ
อืม กลับมาเหมือนเดิม
ช่างใหญ่ให้อยู่ได้3 เดือนนะความรูปทรงนะ
ค่ะ
แต่ว่าพอมันยาวแล้วทุยจะห้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ขอให้คุณแม่อะไรนะชื่ออะไรนะครับ
ชื่อพักขมล
คุณแม่พระกมลและลูกสาวแล้วก็ลูกเขยเดินทางกลับบ้านปลอดภัยขอบคุณครับ
ค่ะ
สุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ
รวยรวยรวย